สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจากมานำเสนอรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับบทบาท นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยพร้อมวิเคราะห์แรงกดดันโอกาสและอุปสรรคทั้งหมดในมุมที่หลายคนอาจมองไม่ถึง ใครที่ติดตามข่าวการเมืองไทยอยู่แล้วก็น่าจะคุ้นชื่อผู้มาใหม่ แต่เราจะขยายภาพออกมาให้เห็นบริบททั้งหมดอย่างชัดเจน ก่อนอื่นต้องบอกว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่คือ อนุทินชาญวีรกูลซึ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนพศศาลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามข้อมูลจากวิกิพีเดีย การเลือกตั้งในรัฐสภาให้คะแนนเสียงแก่เขาอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด เสียง ซึ่งเกินกว่าคะแนนเสียงขั้นต่ำที่ต้องการอย่างชัดเจน ความชนะในลักษณะนี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจบางส่วนจากฝ่ายนิติบัญญัติ แม้จะยังมีเสียงวิจารณ์ว่าเป็นรัฐบาลผสมที่ไม่แน่นอนก็ตาม เมื่อมองย้อนกลับไปไม่นานก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรีที่ถูกถอดถอนคือแพทองธารชินวัตรหรือชื่อที่รู้จักในแวดวงการเมืองคือแพทองธารซึ่งเธอถูกศาลตัดสินให้พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากละเมิดหลักจรรยาบรรณทางการเมือง โดยกรณีที่เป็นชนวนสำคัญคือคลิปเสียงที่เธอสนทนากับประธานวุฒิสภากัมพูชา ฮุนเซน โดยไม่มีบันทึกทางการซึ่งถูกปล่อยสู่สาธารณะโดยไม่ทันตั้งตัว และเป็นจุดที่สร้างแรงกระเพื่อมในสังคมไทยอย่างกว้างขวาง ภายหลังรัฐธรรมนูญศาลได้ตัดสินให้เธอเสียสิทธิทางการเมืองและพ้นจากตำแหน่งไป แรงกดดันที่อนุทินจะต้องเผชิญมีอยู่หลายมิติไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงแต่รวมถึง ความคาดหวัง และเงื่อนไขทางการเมือง ที่เป็นบ่วงอยู่เบื้องหลังรัฐบาลใหม่แม้จะได้เสียงสนับสนุนค่อนข้างดีในรัฐสภา แต่ก็ยังมีความเปราะบางในแง่ของพันธมิตรทางการเมือง การต่อรองระหว่างพรรคและแรงกดดันจากภาคข้าราชการภาคธรรมหรือฝ่ายตรวจสอบ หนึ่งในจุดที่ถูกจับตามากที่สุดคือเรื่องนโยบายกัญชาซึ่งอนุทินเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้กัญชาถูกกฎหมายในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมา ในแง่หนึ่งนี่เป็นจุดแข็งในการสื่อว่ารัฐบาลใหม่พร้อมจะเปิดพื้นที่ทางสาธารณสุขและเสรีภาพทางการแพทย์ แต่มุมกลับก็คือถ้าไม่มีกรอบกำกับดูแลที่ชัดเจน ก็เสี่ยงเกิดปัญหาสังคมเช่นการใช้ในทางสันทนาการการจัดการอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกัญชา และผลกระทบต่อเยาวชนซึ่งสังคมมักตั้งคำถามอยู่เสมอว่าทางรัฐบาลจะ balance ระหว่างเสรีภาพ versus ความปลอดภัยได้อย่างไร อีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตาคือการตั้งคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ซึ่งรัฐบาลใหม่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และประกาศแต่งตั้งโดยกษัตริย์แล้ว ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้มีตัวแทนจากหลายฝ่าย ทั้งนักการเมืองมืออาชีพและบางรายที่อยู่ในเงามืดทางความขัดแย้งเก่าแก่ ซึ่งถือเป็นอีกความท้าทายในการประสานอุดมการณ์และวาระที่ต่างกันนอกจากนี้มีรายงานว่าหนึ่งในเงื่อนไขที่พรรคประชาชน People's Party ตั้งไว้เพื่อร่วมรัฐบาลคือให้ยุบสภาภายใน สี่ เดือนและจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ เงื่อนไขนี้กลายเป็นดาบสองคมถ้าทำสำเร็จอาจสร้างความเชื่อมั่นด้านประชาธิปไตย แต่ถ้าทำไม่ได้จะถูกโจมตีว่าเป็นแค่ข้ออ้างทางการเมือง ในเชิงนโยบายเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่ประชาชนและนักลงทุนจับตามากที่สุด รัฐบาลใหม่ต้องแสดงสัญญาณที่ชัดเจนว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรในสภาวะโลกที่มีแรงกดดันเงินเฟ้อ ภาวะถดถอยหรือแม้แต่ความไม่แน่นอนทางการค้าระหว่างประเทศ เมื่ออนุทินรับตำแหน่งจะต้องเดินเกมนโยบายแบบ Quick Win เพื่อพิสูจน์ว่าเขาสามารถสร้างผลจริงในระยะสั้นได้ ก่อนที่จะตั้งเป้าระยะกลางยาว เช่นการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาดิจิทัลและการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีบทบาทสูงในเศรษฐกิจไทย อีกด้านหนึ่งที่ยากไม่น้อยคือสถานการณ์ชายแดน โดยเฉพาะประเด็นปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ที่เคยเกิดข้อพิพาทความตึงเครียดระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกเชื่อมโยงกับคลิปเสียงที่เป็นชนวนการเมืองในอดีต รัฐบาลใหม่จำเป็นต้องบริหารความสัมพันธ์กับกัมพูชาในเชิงยุทธศาสตร์อย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เรื่องเหล่านี้กลายเป็นเครื่องมือโจมตีใช้ในการเมืองภายใน ในมิติประชาธิปไตยและความโปร่งใส รัฐบาลใหม่ถูกตั้งคำถามว่าจะเปิดให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจังหรือไม่ จะมีมาตรการป้องกันการใช้อำนาจโดยมิชอบอย่างไร และจะรับมือกับฝ่ายต่อต้านหรือฝ่ายค้านอย่างสุจริตหรือไม่ บางฝ่ายเคยวิจารณ์ว่าอนุทินอยู่ในกลุ่มอำนาจอนุรักษ์นิยม ซึ่งอาจมีแนวโน้มรักษาสถาบันและอำนาจเดิมเอาไว้มากว่าการปฏิรูปเชิงรุก นั่นทำให้หลายคนจับตาในท่าทีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้าเขาไม่แสดงจุดยืนที่ชัด อาจถูกมองว่าทำเป็นเล่นไป แม้ทั้งหมดนี้จะดูหนักหน่วงแต่ก็มีโอกาสที่รัฐบาลนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองในไทยให้สดใสขึ้นได้ ถ้าอนุทินสามารถใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของตัวเอง เช่นเครือข่ายทางการเมืองความรู้ความเข้าใจในระบบราชการ และจุดยืนที่ไม่ฝักใฝ่ขั้วเดียวมากเกินไป จุดที่รัฐบาลใหม่ควรเร่งดำเนินการคือการจัดตั้ง ความน่าเชื่อถือ ด้วยผลงานจริงไม่ใช่แค่คำพูด สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ เวลาดำรงตำแหน่ง ที่รัฐบาลชุดนี้ประกาศไว้ว่าจะยุบสภาภายใน สี่ เดือนนั่นหมายความว่าอนุทินไม่มีเวลามากนักในการพิสูจน์ฝีมือ เขาต้องเดินเกมให้เร็วแต่ในขณะเดียวกันไม่ควรให้ความเร็วกลายเป็น รีบทำผิด เพราะการกระทำที่ผิดพลาดโดยเฉพาะในช่วงแรกอาจกลายเป็นบาดแผลทางการเมืองที่ลบยาก สุดท้ายถ้าวัดกันที่ ความคาดหวังของประชาชน ประเด็นที่คนอยากเห็นคือว่ารัฐบาลใหม่จะลดความเหลื่อมล้ำส่งเสริมคุณภาพชีวิตปรับปรุงระบบสาธารณสุขให้เข้มแข็งขึ้น และสร้างโอกาสให้คนในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงผลประโยชน์อย่างเท่าเทียม ถ้าอนุทินสามารถเชื่อมโยงนโยบายระดับบนเข้ากับการปฏิบัติระดับล่าง และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนให้มากขึ้น รัฐบาลนี้มีโอกาสสูงที่จะถูกจดจำว่าไม่ใช่แค่ นายกรัฐมนตรีอีกคน แต่เป็นจุดเปลี่ยนนะคะองค์การเมืองไทย สรุปแล้วนายกรัฐมนตรีคนใหม่เผชิญทั้งโอกาสและอุปสรรคที่ถาโถม ภาพลักษณ์ของเขาในฐานะนักการเมืองมากประสบการณ์ช่วยให้มีความได้เปรียบในเกมการเมือง แต่ความท้าทายเรื่องนโยบายเศรษฐกิจความมั่นคงและการตรวจสอบยังคงเป็นสมรภูมิที่เขาต้องเดินอย่างระมัดระวัง ถ้าเขาเดินเกมได้อย่างชาญฉลาดมีผลงานจริงและไม่หลงทางด้วยเสียงวิจารณ์เชิงลบ รัฐบาลใหม่ก็อาจกลายเป็นบทใหม่ที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย หลังจากที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ารับตำแหน่งได้ไม่นาน กระแสในสังคมไทยเริ่มแอตกออกเป็นสองขั้ว บางคนมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่เน้นการบริหารแบบมืออาชีพไม่เน้นวาทกรรมการเมืองมากเกินไป แต่อีกฝ่ายกลับมองว่า นี่คือการกลับไปสู่วงจรเดิม ที่อำนาจและผลประโยชน์จะกลับมามีบทบาทเหนือความต้องการของประชาชน สิ่งที่ประชาชนตั้งคำถามมากที่สุดในตอนนี้คือ รัฐบาลอนุทินจะสามารถสร้างความต่อเนื่องทางนโยบายได้มากแค่ไหนเพราะรัฐบาลก่อนหน้านี้ได้วางแผนโครงการสำคัญหลายด้าน เช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการปฏิรูประบบราชการและการแก้ปัญหาปากท้องประชาชนแต่หลายโครงการยังค้างอยู่ในขั้นตอนงบประมาณหรือยังไม่ได้เริ่มจริง การที่รัฐบาลใหม่จะเข้ามาเปลี่ยนทิศทาง หรือเริ่มนโยบายใหม่โดยไม่ต่อยอดของเดิม อาจทำให้ประเทศสูญเสียจังหวะในการพัฒนา หนึ่งในเรื่องที่สังคมให้ความสนใจมากคือ ท่าทีของอนุทินต่อกลุ่มเยาวชนและคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการเมืองไทยยุคปัจจุบัน ในการเลือกตั้งที่ผ่านมากลุ่มคนรุ่นใหม่จำนวนมากแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการเห็นการเมืองแบบเก่าอีกต่อไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าพรรคภูมิใจไทยของอนุทินมีฐานเสียงหลักอยู่ในต่างจังหวัดและกลุ่มอนุรักษ์นิยมมากกว่า ดังนั้นความท้าทายของเขาคือ จะสื่อสารกับคนรุ่นใหม่อย่างไร เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ตัวแทนของนักการเมืองรุ่นเก่า ในอีกด้านหนึ่งภาพลักษณ์ของอนุทินในระดับนานาชาติเริ่มได้รับการจับตามองจากสื่อทั่วโลก เพราะไทยเป็นประเทศสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเปลี่ยนแปลงผู้นำย่อมส่งผลต่อสมดุลของภูมิรัฐศาสตร์ทันที โดยเฉพาะในประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา ซึ่งที่ผ่านมาอนุทินมีแนวโน้มสนับสนุนความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการลงทุนจากทุกฝ่าย แต่ต้องบริหารอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดการมองว่า เลือกข้าง เมื่อพูดถึงเศรษฐกิจหนึ่งในปัญหาที่รัฐบาลใหม่นี้ต้องรีบจัดการคือ ค่าครองชีพ และรายได้ที่ไม่สมดุล ประชาชนในหลายจังหวัดประสบปัญหาค่าครองชีพสูงขึ้น แต่รายได้ยังเท่าเดิมรัฐบาลอนุทินจึงประกาศนโยบายเร่งด่วนที่จะเน้นการกระจายรายได้และการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่น เช่นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในเมืองรอง และการสนับสนุนสินค้าชุมชนให้เข้าสู่ตลาดออนไลน์มากขึ้น นโยบายเหล่านี้แม้จะดูดีในเชิงแนวคิด แต่ก็ต้องใช้กลไกบริหารที่มีประสิทธิภาพ ไม่เช่นนั้นอาจกลายเป็นเพียงคำสัญญาในกระดาษ ขณะเดียวกันฝ่ายค้านและกลุ่มภาคประชาสังคมเริ่มเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลให้เปิดเผยรายละเอียดเรื่องการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี โดยเฉพาะรายชื่อที่มีข่าวว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดทางธุรกิจของนักการเมืองบางกลุ่ม ซึ่งอาจขัดต่อหลักธรรมาภิบาลอนุทินจึงต้องใช้ความรอบคอบในการบริหารทีม เพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์รัฐบาลกลายเป็น รัฐบาลผลประโยชน์ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อีกเรื่องที่ถูกจับตาไม่แพ้กันคือ ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ แม้ว่าจะไม่มีสัญญาณความตึงเครียดอย่างชัดเจน แต่สังคมไทยมีประวัติการเมืองที่กองทัพเข้ามามีบทบาทอยู่เสมอ นักวิเคราะห์บางคนจึงมองว่าอนุทินต้องบริหารความสัมพันธ์ในจุดนี้ให้ดี เพราะหากเกิดความขัดแย้งระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายความมั่นคง อาจทำให้สถานการณ์ภายในประเทศกลับมาวุ่นวายอีกครั้ง ในส่วนของภาพลักษณ์ส่วนตัวอนุทินถือเป็นนักการเมืองที่มีสไตล์เฉพาะตัว คือพูดตรงมั่นใจและบางครั้งก็ใช้ภาษาที่ประชาชนรู้สึกเข้าถึงได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันลักษณะการพูดจาที่ตรงไปตรงมาของเขาก็เคยสร้างกระแสวิจารณ์ในโลกออนไลน์อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์บางช่วงที่ถูกมองว่าไม่เหมาะสม ดังนั้นการกลับมาในตำแหน่งสูงสุดครั้งนี้ จึงเป็นโอกาสสำคัญที่เขาจะพิสูจน์ว่าเติบโตทางการเมืองและพร้อมจะเป็นผู้นำของทุกฝ่าย ไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ สไตล์การทำงานของรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าอาจเป็นการบริหารแบบผสมผสานระหว่างเทคโนแครตนักบริหารมืออาชีพ และนักการเมืองท้องถิ่นเพราะอนุทินเองเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติจริงมากกว่าทฤษฎี หากเขาสามารถสร้างระบบบริหารที่รวดเร็ว โปร่งใสและตอบสนองต่อปัญหาของประชาชนได้โดยตรง ก็อาจช่วยให้รัฐบาลนี้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว